สบายดีพี่น้องมึงแน่พี่น้องเอ้ยมาแต่หาเห็ดน้ำท่วม เอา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  รถไฟใส่อยู่เบื้องเบื้องนั่นนะ
เราต้องไปถ่าย เป็นทำไม
เอาพันลงดู เอาพันลงดู
ไปกับที่นะเดี๋ยวขึ้นรถกัน
ฮะ พี่น้อง น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย เอาพันลงดู <laughs> ไปแล้วพี่น้องมาแต่หาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> เธอทำได้ไง <laughs> เธอทำได้ไงเอาพันหันมันเลิกวะ มันเลิกวะ เลิกวะ ยืนบ่น่ะ ยืนบ่ <laughs> เมื่อเอาก็ได้เมื่ออาบน้ำแหละ ไอ้บ้านน้ำพัดคอย <laughs> น้ำพัดคอย อย่ายืนบ่น่ะ
ชื่ออะไร
มันคือเป็นตุกลุกนั่นนั่นเนาะ
น้ำมันถอดลงมา
น้ำมันเสาะเนาะ น้ำงามงามพี่น้องเอ้ยพลานหิน มาแต่หาเห็ด ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งเหลน โอ้โหโอ้ไปแล้วโอ้โห ทั้งลมก็เป็นพลานวะ ถ้าลงไปบ่ได้ยันโทรศัพท์ตก เลิกแต่ในนี้โดดด้วยค่ะ <laughs> มีการแก้ส่งเกิดขึ้นป้าไม่ใช่เลย
เราหาเห็ดหล่อว่าสิยากเนี่ย
โย มาสั่งว่าเถอะน้อ เล่นน้ำกับผู้สาวพี่น้อง วีถิมส่ง
ใช่โห
ส่งกะวีถิม พี่น้อง พี่น้องส่งเข้าไป ส่งเข้าไปส่ง พี่น้อง ส่งเขาส่งเขาเฮีย ส่งเฮียพี่น้องโอ้เจ็บใจ พี่น้องน้องแคทว่าซีวีซีวีขึ้นตะพัง น้องแคทว่าซีวีขึ้นตะพังพี่น้องเลยหน้ามาไปซ้ำ นั่งอยู่แล้วสิทายหู้ไผ่นี่ บินมาดีๆเด้อ อาส่งเสื่อง อาเสื่องแน่ส่งนะก็ได้ หนึ่งสอง
แล้วว่า
หนึ่งสอง พี่พี่มองไรแห้งๆโยนมา
เอา ที่เอากล้องนั้นกระบอก
กล้องยังเขามีแต่กล้องสด เอา น้ำมันไหลแห้งน้ำมันไหลแห้งพี่น้องเอ้ยมาแต่หาเฮ็ดบ่ได้ฮอดเฮือนง่ายดอกพี่น้องเฮ็ดก็ได้อยู่แต่ว่าตอนหาเฮ็ดนะคะบ่ได้ถ่าย โดดดูสิเอาตอนโดด ตอนภาพสโลว์ฮะเด้ก็พันกระโดดวิดหนาน้ำมาเด้ คอยอยากลงอยู่คอยหาแก้มโทรศัพท์ตก งามอะไรเนาะ หญ้าน้ำนะใส่งามอะไรวะ พี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำเย็นเย็น
ลง
เมบด้วยพัน เมบด้วยค่ะ
กันข้างลงเหรอ
บ่แล้วมันสิอยู่อยู่บ่ข่อยวะ
มันบ่อยู่ ทางมันแห้งกว่าเก่า ก็กันทางมันไว้
ดันทางมันไหวบ่ มาสิตันไว้ให้ คอยสิตันไว้ให้ ว้ายไอ้พันไปเร็วไปเร็วไปเร็วคอยไปเร็ว ไอ้พัน อุ้ยตันบ่อยู่ไอ้พัน คอยว่าก็สินั่งนั่งตันไว้ให้เจ้า ในหันมันบ่หมื่นดอกเนาะมันเป็นน่ะนะ
มันเหมือนคือกัน
หมื่นคือกันบ่ป้าไอ้พันเนี่ยเนี่ยเนี่ย เจ้าผู้ต้องเลิกบ่เป็นหยังดอก ข่อยตี้
เอา
<laughs> สองคนกับม่วนเซย น้ำห้วยหวะ ทางนี้เลิกยั่วพัน อพันย่างขึ้นไปดูหมองโหลดเฮาขวมน่ะ
มันเป็นพลัง
มันเป็นพลานหินบ่ในหันกะ
ระวังนะคะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสร้างน้ำไปแล้ว <laughs> ก็หัวแบบสาใจจักบาพี่น้องเอ้ย สร้างน้ำสร้างน้ำตกพลานหิน เอามันเอามันคือตื้นถ้าแม่นเอารถขวมในหันก็ได้ เนาะ บ่ได้ว่าถ้าแม่นเอารถขวมในหันก็ได้พูนพี่น้อง ลองลงมาบัดนี้ก็พันลองลงมา
มันบ่ไหลขึ้นลงไหน
จะน้อยกับตกพลานหินอีก ธรรมชาติล้วนๆ ต้นมะ ต้นมะกว่า อย่างเย็นและเมื่อสิได้เมื่ออาบน้ำอยู่บ้าน ลองดูวันนี้ก็พันมาสิผัดลงอยู่บ่ <laughs> บ่ได้เรือบ่ได้เรือ บ่ได้เรือข่อยว่า ข่อยว่าบ่ได้เรือคักๆบ่ได้เรือ พี่น้องจ๋ามาเล่นน้ำกันเด้อจ้า ผูนผูนสร้างลงเลย ผูน ผูน เฮาก็อยากลงไปอยู่แต่ว่ายังถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแล้วก่อนเฮาสิเล่นจักบาท เฮามาสามคนเบาไข่บ่ได้มานำพี่น้อง เบาไข่เลี้ยงงัวมากับป้ากับเอ้ยพัน มาหาเฮ็ดแต่ว่ากระต่ายเฮ็ดนะป้าพายไปก่อนเลย หืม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 
อู้หูว่างที่งาม
ฮะ มองมองหาล่างมันหนะเอ้ยพันคือสิโตนงามเนาะ เฮ้อบ่กล้าลงไป ว่ามองหาล่างมันนะแห่งสิโตนงาม
อยากมาก้นมัน พา
ลาเลยพี่น้องเอ้ยสิอาบน้ำจักบาทซะก่อน